ต้องถามคุณราฟาเอลอ่ะ คุณราฟาเอลเขารับกันเท่าไหร่อ่ะ ไอสลากับเกิลอะ 101กิจวอร์โซนยังไม่ได้เลยแต่ไม่ตอบด้วย กิจวอร์โซน กิจวอร์โซน เอ้าเขาประกาศแล้วเหรอ ครับจองเกียน ใช่ นี่ไงดีคอร์ส ตึงมาดิ คุณสุปกรณ์บริจาคให้มา แต่ว่า donate ไม่ได้ต้องเรียกว่าบริจาค <laughs> เรียก donate มันก็ดู น้อยกว่ามอนหรือไม่เท่ามอนอ่ะมันปิดมอนไม่ฮิตเดียวอ่ะดิมันจะลำบาก แล้วถ้าเรื่อยๆมันก็ได้อยู่ หัว แบบ คือให้ทีมงานจัดการเลยจบไอ้แค่3 ทุ่มอะผมไม่อยู่3 ทุ่มผมไม่ว่าง <laughs> 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มอะผมไม่ว่างไงอะ ผมติดวอล <laughs> มันมีวาร์ปไหมวะ เออเฮีย MP Cost ทำไมนึกไม่หรอ ก็กินแบบเดิมเอาอาหารให้มาเวลกินเลย เอาอาหารให้มาเวลกินเลยซื้ออาหารใหม่ให้มัน ชื่อที่มี kill feed ขึ้น ทั้งหมดในช่วงเวลา kill feed คืออะไรวะ เอออะไรก็ได้ โกโก้เหรอ โกโก้ ไปเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ อ่ะ อ๋อค้างเลย ด่วน แรงนะแรงที่ผายเลยอ่ะจริง ถ้าเอาไปขึ้นแต่ผมมองว่าคุ้มแล้วอ่ะผมมองว่าได้มาเล่มหนึ่งอะเมื่อวานเนี่ยถือว่าโชคดีนะเพราะว่าสองฝั่งเขาก็แย่งกัน ฝั่งเลสโซน
เออนี่น้ำยาขนมบ้านเลย แต่น้ำยาปรับผ้านุ่ม
เรียบ แรงนะแรงที่ผายเลยอ่ะจริง ถ้าเอาไปขึ้นแต่ผมมองว่าคุ้มแล้วอ่ะผมมองว่าได้มาเล่มหนึ่งอะเมื่อวานเนี่ยถือว่าโชคดีนะเพราะว่าสองฝั่งเขาก็แย่งกัน ฝั่งเลสโซน สวัสดีคนดูด้วยนะครับผม กางเกง E H 5 ปันสุกก็ยังไม่ตกนะแต่มันไม่ยอม drop คือให้รู้ว่ากูมีแล้ว <laughs> ถ้ามันได้นะคุณปี้ แต่ถ้าขายเดี๋ยวผมก็ให้ บัฟไม่ขึ้นเฉย เดี๋ยวเรา buff หมดนะ buff เหลือกี่ทีวะ buff มันไม่ขึ้นไอ้ต้องรอ buff หมดอีก170 170เกมเปิดได้3จอใช่ เกมเปิดได้3จอไปได้นะจริง เพราะผมบอทเลเนไว้บอทพักเคยไปเลยเคยโหลดมาเล่นอยู่ครั้งหนึ่งไว้เซิร์ฟแท้อะ แล้วมันเห็นของเขาแต่ละคนนี่แบบโคตรฟูโคตรสุดเลยแล้วเราไปก็งงเลย ผมไม่เคยเล่น นี่ 3M ยิ่งแล้วเลย ร้านคุณเราไปเอวแล้วนะวะ อยากไปลง ลอยฟ้าว่ะเดี๋ยว ถ้าผมเล่นเบอร์นะเฮียผมไปลงลอยฟ้าแล้วเนี่ย ยังไงลอยฟ้าก็เก่ง มันจะ drop ให้ผมไหมวะ นี่เหรอไม่ใช่เนี่ยตัวนั้นถือปืน อ่า หมวกไก่ โอ้ยล่วง แบบนี้แหละ ดูจากไอ้นี่แล้วอ่ะ แต่ถ้าสมมติเขาเอารายชื่อของผู้เล่นที่เข้าร่วมในกิจกรรมตั้งแต่ 4ต้องถามคุณราฟาเอลอ่ะ คุณราฟาเอลเขารับกันเท่าไหร่อ่ะ ไอสลากับเกิลอ่ะ เออว่ะไอ้เหี้ยทำไมนึกไม่ได้ว่ะ เออไอ้เหี้ย MT Cost Your face ว้าแต่ว่ามันสนุกนะ จริง นอกจากปูมีตัวอื่นไหม นอกจากปูก็มี สวัสดีคนดูด้วยครับ ได้ว่ะ กว้างโลกไปพร้อมๆแผงหมุน เราก็ว่างเกิน กรงทอง ขอฟาร์มซื้อของรถมาร์ทหน่อย Your face มีเนย ตัวอะไรดีวะ ก็น่าจะเป็น อันนี้แหละ หินนะมั้ง เลโทนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทีมงานด้วย อยู่กับซิลเลโทในยามบ่ายนะครับผมวันนี้มาแต่วัน เพราะว่าเดี๋ยวจะไปข้างนอก กับคุณภรรยา อ๋อไอ้เหี้ยวับผิด เดี๋ยวไปไว้บอทตัวไอ้นี่ก่อนก็ได้สปิกกี้180น่าจะแกมนะ อ๋อ แต่ว่าผมมองว่าถ้าเอาไปขึ้นแกมผมว่าคุ้มสุดแล้วไอเล่มนั้นนะ ผมมองว่าคุ้มสุดแล้วอ่ะเพราะว่าถ้าขึ้นแกมได้ จะไปเลนเนหรือจะไปดีเฟนเดอร์ดีวะ ไปเลนเนหรือไปดีเฟนเดอร์ดี คุณสุปกรณ์บริจาคให้มา แต่ว่า donate ไม่ได้ต้องเรียกว่าบริจาค <laughs> เรียก donate มันก็ดูอะไรนะครับ เฮ้ยคุณสวัสดิ์เอาชามมาบริจาคผมนี่ ก็พอ ไป โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยมีคนอีก170ป่ะเปลี่ยนชีพ170อ๋อ ไอ้เอ้ยคูณผมหมดเกลี้ยงตับเลย <laughs> คูณผมหมดเกลี้ยงตับเลยดิเหี้ย ดินตีไม่เข้าเลย ห้องใต้ดินต้องมีด159ขายของมันวะ จะซื้อมีด เสื้อกางเกง สติ๊กกี้ อีเลสซอยเวเลสซอย กระเป๋ายังไม่ทำเลยเหี้ยไฮโลแดกผมหมดแล้วฟาร์มมาเนี่ย อยากไปลงลอยฟ้าว่ะเดี๋ยวถ้าผมเล่นเบอร์นะเฮียผมไปลงลอยฟ้าแล้วเนี่ย ยังไงลอยฟ้าก็เก่ง ฉันอยากจะขอร้องเธออีก ครั้งหนึ่ง 80 แผ่นหาชื่อเสียงกันดีกว่า แล้ว ไอ้อะไรตีดูดิ ไอ้ตีเขาไม่ตายนะ ขายของกันดีกว่า ผมไม่ได้ไปดูเขาไง ผมก็เลยไม่รู้ว่าเขาเสกมากี่ตัวแต่ rate อะ rate ก็คือยากนะ rate ยากจัด Cooling Week ได้อะไรดีๆจากเซิร์ฟเลยไอ้เหี้ยดวงแม่งไม่มี ขนาด drop ของไอจียังไม่มีเลย เออ เอาเงินเหลือลงของเราไปสองสบาย ออกก้อนกำไร3,000เอ้ยผมก็ต้อง ผมไม่ได้ขายหรอกว่ะคุณ หัว แบบ บั๊กอะไรหรือเปล่าน่าจะมีบั๊กอะไรหรือมั้ง ของผมนะของผมนะอย่าตัวเขาเนี่ย ข้างล่างว่ะมีคนว่ะ เออว่ะไอ้เหี้ยทำไมนึกไม่ได้ว่ะ เออไอ้เหี้ย MT คอร์ส อันนี้นะที่สองให้เกี่ยวกัน ธาตุน้ำคงไม่ได้ใช้หรอกมั้ง ลองเล่นในเนไม่เก่งนี่ว่ะ เอาไว้ใส่หล่อๆเท่ๆแหละไม่ได้เอาแบบว่า เอาไปทำสงครามมาใครหรอก ก็ฝากซิลเลโทกันไว้ด้วยนะครับผมขอให้สนุกกับซิลเลโทนะครับผมไว้เจอกัน stream หน้า สวัสดีนะครับผมขอบคุณครับ นั่นแหละ ขอจัดมาให้เราแล้วก็จากกิจกรรมเมื่อคืนทีมงานแจกให้เรา สายฟรีไม่ จำเป็นต้องเติมก็ได้นะครับผมเล่น เรื่อยๆรอทีมงานแจกโค้ดให้เรา ผ่านวะเฮีย ตรงนี้มันเป็นทางผ่านไง เอาส่วนไหนเหรอ สติ๊กกี้ น่าจะใช่นะน่าจะ test อะไร test อะไรหรือเปล่า น่าจะใช่นะ น่าจะตัวละ300ไหมคุณราฟาเอลไอเห็นมีคนรับอยู่ในกลุ่มนะแต่ผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่ เห็นมีคนรับอยู่ในกลุ่มอ่ะแต่ผมไม่รู้เท่าไหร่ไอสลากับเกิลอ่ะ 1 2 2 9 8 4 9 7 4โอ้โหเนี่ย การก็ตึงเกิน โอ้มีครบทุกอย่าง เดี๋ยวขอไป ทำยาก่อนดีกว่า ครับเดี๋ยวเราไปทำยากัน ผมเก็บตังค์อยู่เนี่ยคุณนัทเนี่ยผมเก็บตังค์ได้ 4M แล้ว ผมเก็บตังค์อยู่ขอเวลาแป๊บนึงเดี๋ยวได้เห็นดาวใหม่ผมเก็บตังค์อยู่คุณนัท โอ้โห กว้างโลกไปพร้อมแข็งแล้วหมุน พอไปช่วยเล่นกับเขาเป็นเพื่อนได้ไหมก็ไม่ได้ลำพังตัวเองยังดูแลตัวเองไม่รอด <laughs> ยังไปเลย แต่นั้นก็ตอนไปทั่วเขาก็สตรีมมายั่ว ชวนนี่ชวนเลย ไปเดทหนึ่งอ่ะชวนเลย สวัสดีคนดูด้วยครับเด้อสวัสดีคนดูด้วยครับเด้อ ใช่ไหมล่ะ <laughs> ใช่ไหมใครก็ฆ่าเราไม่ได้ฆ่าได้แหละแต่ว่าไม่ค่อยมีคนอยากฆ่าถูกไหม มันเสียเวลาถูกไหมครับ ถ้าขอ102 ใบแล้ว เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม ดีทุกชิ้นเลย ดีอยากได้ทุกอย่างแต่ตังค์ไม่มี เนี่ย เออเราดูถูกมังกรชมพูผมมีสูตรในการโวเว้ยเดี๋ยวผมบอยดูให้ดู ปูมีแมปอื่นไหมไม่มีครับ ปูอ่ะไม่มี มีการติดแพนอย่างเดียว โอ้ บอทเยอะอยู่อ่ะ ฮะ เหรอ เออ ซื้อมาพอเหรอเดี๋ยวผมปรึกษาคนที่โดเนทให้ผมก่อนเดี๋ยวผมปรึกษาคุณสุปกรณ์ก่อนไอ้เจ้าตาอะไร เดี๋ยวผมปรึกษาคุณสุป